สังฆทานดีกว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ทานประจำสกุลวงศ์ ข้าพระองค์ยังให้อยู่ แต่ว่าทานนั้น ข้าพระองค์ให้เฉพาะหมู่ภิกษุผู้เป็นอรหันต์ หรือผู้ปฏิบัติอรหัตตมรรค ที่อยู่ป่า ที่ถือบิณฑบาต ที่ถือผ้าบังสกุลเป็นวัตร คหบดี ข้อที่จะรู้ว่าคนเหล่านี้เป็นพระอรหันต์หรือปฏิบัติอรหัตตมรรคนั้น เป็นสิ่งที่รู้ได้ยากสำหรับท่านผู้เป็นคฤหัสถ์บริโภคกาม ผู้ยังมีการนอนเบียดบุตร บริโภคใช้สอยกระแจะจันทน์และผ้าจากเมืองกาสี ทัดทรงมาลาและเครื่องกลิ่นและเครื่องผัดทา ยินดีอยู่ด้วยทองและเงิน คหบดี ถึงแม้ภิกษุจะเป็นผู้อยู่ป่าเป็นวัตร ถ้าเป็นผู้ฟุ้งซ่าน ถือตัว กลับกลอก พูดมาก มีวาจาไม่แน่นอน มีสติลืมหลง ปราศจากสัมปชัญญะ ไม่มีสมาธิ มีจิตหมุนไปผิด มีอินทรีย์อันปล่อยแล้ว ด้วยอาการอย่างนี้ ภิกษุนั้นควรถูกติเตียนด้วยองค์นั้นๆ คหบดี ถึงแม้ภิกษุจะเป็นผู้อยู่ป่าเป็นวัตร ถ้าเป็นผู้ไม่ฟุ้งซ่าน ไม่ถือตัว ไม่กลับกลอก ไม่พูดมาก มีวาจาแน่นอน มีสติตั้งมั่น มีสัมปชัญญะ มีสมาธิ มีเอกัคคตาจิต สำรวมอินทรีย์ ด้วยอาการอย่างนี้ ภิกษุนั้น อันใครๆควรสรรเสริญด้วยองค์นั้นๆ คหบดี ถึงแม้ภิกษุจะเป็นผู้อยู่ใกล้บ้านก็ดี บิณฑบาตเป็นวัตรก็ดี ฉันในที่นิมนต์ก็ดี ถือผ้าบังสกุลเป็นวัตรก็ดี นุ่งห่มคหบดีจีวรก็ดี ถ้าเป็นผู้ฟุ้งซ่าน ถือตัว กลับกลอก พูดมาก มีวาจาไม่แน่นอน มีสติลืมหลง ปราศจากสัมปชัญญะ ไม่มีสมาธิ มีจิตหมุนไปผิด มีอินทรีย์อันปล่อยแล้ว ด้วยอาการอย่างนี้ ภิกษุนั้นควรถูกติเตียนด้วยองค์นั้นๆ คหบดี ถึงแม้ภิกษุจะเป็นผู้อยู่ใกล้บ้านก็ดี บิณฑบาตเป็นวัตรก็ดี ฉันในที่นิมนต์ก็ดี ถือผ้าบังสกุลเป็นวัตรก็ดี นุ่งห่มคหบดีจีวรก็ดี ถ้าเป็นผู้ไม่ฟุ้งซ่าน ไม่ถือตัว ไม่กลับกลอก ไม่พูดมาก มีวาจาแน่นอน มีสติตั้งมั่น มีสัมปชัญญะ มีสมาธิ มีเอกัคคตาจิต สำรวมอินทรีย์ ด้วยอาการอย่างนี้ ภิกษุนั้น อันใครๆควรสรรเสริญด้วยองค์นั้นๆ เอาละคหบดี ท่านจงถวายทานในสงฆ์เถิด เมื่อท่านถวายทานในสงฆ์อยู่ จิตจักเลื่อมใส ท่านเป็นผู้มีจิตอันเลื่อมใสแล้วภายหลังแต่การตายเพราะการทำลายแห่งกายจักเข้าถึงสุคติโลกสวรรค์ ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญจำเดิมแต่วันนี้ไปข้าพระองค์จะถวายทานในสงฆ์ พุทธวจนะหมวดธรรมเปิดธรรมที่ถูกปิด เล่มที่เจ็ด ฆราวาสชั้นเลิศหน้าที่หนึ่งร้อยสิบเจ็ดถึงหนึ่งร้อยสิบเก้า